เทคโนโลยีวิทยาการคำนวณ ชั้นประถมศึกษาปีที่หก หน่วยการเรียนรู้ที่สอง การเขียนโปรแกรมเพื่อแก้ปัญหา ตอนที่สอง การเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์ ครูผู้สอน นายพัฒนพล พอสำราญ โรงเรียนชินนุกูลวิทยา วิดีโอชุดนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นสื่อการเรียนการสอนออนไลน์ รายวิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณของโรงเรียนชินนุกูลวิทยาในการเรียนการสอนออนไลน์ช่วงโควิด สิบเก้า โดยไม่มีเจตนาทำซ้ำ ลอกเลียนแบบ หารายได้แต่เพียงอย่างใด ซึ่งเนื้อหาในวิดีโอนี้อ้างอิงจากหนังสือเรียนรายวิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณ ชั้นประถมศึกษาปีที่หก ของสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการ วงเล็บ พว และสื่อเว็บไซต์ที่เกี่ยวข้องคือ เอช ที ที พี เอส สแลช สแลช โค้ด ดอท โอ อาร์ จี และ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช สแครช ดอท เอ็ม ไอ ที ดอท อี ดี ยู ผู้จัดทำ นายพัฒนพล พอสำราญ ครูโรงเรียนชินนุกูลวิทยา อ่ะ เรามาดูกันก่อนนะครับ เฉลยของสัปดาห์ที่แล้ว หน้าที่เท่าไหร่ หน้าที่ ห้าสิบเอ็ด นะครับ นี่คือคำตอบที่ถูกต้องนะครับ คือเริ่มต้น เมื่อเริ่มต้นเสร็จปุ๊บ เห็นไหมครับ กำหนดเขาเท่ากับศูนย์ x เท่ากับศูนย์ แล้วใส่ตรงนี้ อ่ะ จากนั้นสุ่มเลขหนึ่งถึงหนึ่งร้อย เก็บใน x x หารสอง เหลือเศษหนึ่ง จากนั้นทำไงต่อ ถ้าเป็นจริง ให้แสดงเลขคี่ ถ้าไม่จริง ให้แสดงเลขคู่นั่นเองนะครับ x หารสอง สมมุติว่าเป็น สิบ หารสอง เหลือเศษหนึ่งไหม ถ้าไม่เหลือ ก็คือไม่จริงก็เป็นเลขคู่นั่นเอง แต่ถ้าสิบ อ่ะ เก้าหารสอง ยังไงก็เหลือเศษหนึ่งอยู่แล้ว ก็จะเป็นเลขคี่ใช่ไหมครับ อ่ะ เมื่อแสดงเลขคู่เลขคี่เสร็จปั๊บ ให้ทั้งคู่มาประจบรวมกัน และก็ส่งเพิ่มค่าเขาบวกหนึ่ง อ่ะ ค่าบวกหนึ่งนะ แล้วก็เช็คตรวจสอบว่าเขาเนี่ย อ่า ตัวแปรเขานะ มีค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ สิบ หรือไม่ ถ้าไม่ใช่ อ่ะ ถ้าไม่ใช่ อ่ะ ถ้าจริง ถ้าเขาสมมุติเป็นหนึ่ง น้อยกว่าหรือเท่ากับสิบจริง ก็วนกลับมาทำเหมือนเดิม สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เมื่อสิบครั้งเสร็จปั๊บ ก็ยังเป็นจริงอยู่ เมื่อครั้งที่ สิบเอ็ด สิบเอ็ด น้อยกว่าหรือเท่ากับ สิบ ไหม ไม่จริง จบครับ นี่คือคำตอบของหน้าที่ ห้าสิบเอ็ด นะครับ เฉลยของสัปดาห์ที่แล้ว อ่ะ สัปดาห์นี้เรามาเปิดหนังสือหน้าที่ ห้าสิบสอง กันดีกว่าครับนักเรียน หน่วยการเรียนที่สองนะครับ การเรียนการเขียนโปรแกรมเพื่อแก้ปัญหา อ่า หน้า ห้าสิบสอง นะ การเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์เป็นการนำคำสั่งคอมพิวเตอร์ที่เรารู้จักเรียงต่อกันเป็นโปรแกรมตามที่ออกแบบอัลกอริทึมไว้ อุ้ย อึบอึบอึบ อ้าวอ้าวอ้าว มือไปกด นะ ปัจจุบันมีเครื่องมือในการเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์อยู่หลายชนิดมากนะครับ เช่นเว็บไซต์ makecode dot microbit dot org ที่สามารถเขียนโปรแกรมได้โดยการวางบล็อกคำสั่ง โปรแกรมออกแบบขึ้นมาสามารถใช้กับบอร์ดสมองกลนะครับ ใช้กับโครงงานต่างๆได้ หรือเว็บไซต์สำหรับเขียนโปรแกรม เช่น เอช ที ที พี เอส code dot org โปรแกรม Scratch หรือการเขียนโปรแกรมด้วยภาษาระดับสูงนะครับ อ่ะ ซึ่งพวกเนี้ยสำหรับนักเรียนยังเป็นเด็กประถมใช่ไหมครับ เด็กประถมทางสสวทเขาแนะนำให้ใช้โปรแกรมที่เกี่ยวกับ coding ให้เรียน coding ใช่ไหม ซึ่ง coding ของเด็กประถมเราจะใช้การวางบล็อกนั่นเองนะครับ อ่า MakeCode นะครับ หรือ Microbit ที่เราเคยเรียนในวิชาหุ่นยนต์นะครับ นี่แหละครับ เป็นหนึ่งในที่เราเรียนของระดับประถมนั่นเองนะครับ เราจะเริ่มเรียนตั้งแต่ป สี่ ป ห้า ป หก นะ ระดับประถมเราจะใช้ MakeCode ตัวนี้ อ่ะ เรามาเปิดหน้าต่อไปกันดีกว่า นี่ เรามาดูเริ่มเรื่องกันนี้ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ เราก็รับรู้เลยว่าหน่วยการเรียนรู้ที่สองเนี่ย การเขียนโปรแกรมเพื่อแก้ปัญหา ก็จะมีเนื้อหาทั้งหมดกี่หน่วย มีทั้งหมด หก ตอนนะครับ ซึ่งตอนที่แล้วก็คือการทำงานของคอมพิวเตอร์นะครับ เราเรียนไปแล้วนะ อ่ะ ตัดไป ในสัปดาห์นี้เราจะเรียนอยู่สองหัวข้อก็คือการเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์ และการตรวจสอบข้อผิดพลาดของโปรแกรมนะครับ อ่า เราจะเรียนสองตัวนี้เห็นไหม อ่า ที่ขึ้นแดงๆ จากนั้นนะครับ การเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์ เมื่อสักครู่ครูหยกก็อธิบายบทไปเรียบร้อยแล้วนะ อ่ะ เรามาเปิดหน้า ห้าสิบสาม กันดีกว่า หน้า ห้าสิบสาม ปั๊บ Make Code นั่นเอง Make Code นี่ ที่นักเรียนได้เรียนวิชาหุ่นยนต์จากสองสัปดาห์แรกในการเรียนออนไลน์ใช่ไหมครับ อ่ะ ก่อนอื่น หน้าที่ ห้าสิบสามเขาบอกว่านักเรียนฝึกปฏิบัติเขียนโปรแกรมแบบวนซ้ำอย่างง่าย เว็บไซต์ make code dot microbit dot org โดยปฏิบัติตามขั้นตอน จากนั้นบันทึกผลลงในแบบบันทึกให้เขียนเครื่องหมายถูกลงในช่องว่างอ่ะตรงนี้นะครับ เดี๋ยวครูหยกจะมีแบบฟอร์มให้นักเรียน คลิกเลือกทำนะครับ ในสำหรับตอนที่สี่เนี่ย นักเรียนแบบทำแบบฝึกหัดนี้นะอ่ะเรามาเปิดเว็บไซต์กันดีกว่าทำตามหนังสือนะห้าสิบสาม ห้าสิบสามเขาบอกว่าไงให้พิมพ์เว็บไซต์ที่ชื่อว่า เอช ที ที พี เอส นะครับ อ่ะ เดี๋ยวครูหยกขอเปิด อะไรนะก็เรียกโปรแกรม Magnify แล้วกัน M A G อ่ะ Magnifier หรือนี่ ซูมครับอืดเลยทีเดียวเชียว อ่านี่ เอช ที ที พี เห็นไหมครับ อ่ะตอนนี้ครูหยกซูมสามร้อยแล้ว เอช ที ที พี เอส นะครับ โคลอน อะไรต่อ อ่า backslash สองที เอ้ย slash สองทีนะครับ M A K E C C O D E dot microbit dot org แล้วจากนั้น enter ครับอ่าซูมออกนะครับ เว็บไซต์ก็จะเป็นแบบในหนังสือเป๊ะเลยนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะมีบอร์ดของ Microbit ที่เราไว้สำหรับเรียนรู้ในวิชาหุ่นยนต์นะครับอ่ะครูหยกขอปิดตรงนี้เลยแล้วกัน ไม่ได้จะใช้ละอ่ะจากนั้นนะครับเขาบอกว่าไง นักเรียนเปิดเว็บไซต์นี้ขึ้นมา เลือก New Project เพื่อสร้างโครงงานใหม่อ่า New Project นะครับ จากนั้นให้ทำไงต่อ เปิดหนังสือหน้าที่ ห้าสิบสี่ ครับ หน้า ห้าสิบสี่ โปรแกรมจะปรากฏดังภาพ ด้านซ้ายจะแสดงการทำงานส่วนพื้นที่นะครับ อ่ะครูหยกขอตั้งชื่อว่าอะไรดี ตั้งชื่อว่า อืม อ่า เทส อ่ะ ให้นักเรียน ถ้านักเรียนทำตามครูหยกนะ ให้เขียนชื่อเล่นเลยละกันนะครับ อ่ะ อย่างครูหยกก็เขียน K R U Y O K ครูหยกนะครับ นักเรียนก็ใส่ชื่อเล่นไปเลยนะครับ ตามหนังสือนะ เพราะว่าหนังสือเขาไม่ได้บอกให้ตั้งชื่ออะไรเนาะ โปรแกรมจะปรากฏรูปดังภาพนี้เห็นไหมครับ อ่า แล้วก็จะเจอคำสั่ง on start กับ forever และตรงกลางจะเป็นกลุ่มคำสั่งนะครับ ตรงนี้ไงครับ ตรงเนี้ยเขาเรียกกลุ่มคำสั่งนะ ตรงนี้พื้นที่แสดงผล กลุ่มคำสั่ง พื้นที่เขียนโปรแกรม อ่า หนึ่งจุดสี่ เลือกกลุ่มคำสั่งพื้นฐาน Basic ไหน Basic อยู่นี่ อ่า จะแสดงคำสั่งต่างๆออกมาในหน้าบล็อกคำสั่ง Show number เห็นไหม show number ตรงนี้ อ่า แล้วไงต่อมาวางในบล็อกคำสั่งที่ชื่อว่า forever ดังภาพอ่ะ ครูหยกก็ลากตรงนี้ปั๊บลากมาตรง forever เห็นไหมเมื่อเรียบร้อยแล้วนะครับ หนึ่งจุดห้า นำบล็อกคำสั่งตรงนี้มาวางต่ออีกหนึ่งบล็อกอ่ามาต่ออีกปั๊บ อ่าแล้วแก้ไขตัวเลขให้เป็นหนึ่งดังภาพอ่ะครูหยกก็แก้ตาม หนึ่ง เสร็จปั๊บอ้าวจากนั้น หนึ่งจุดหก โปรแกรมที่อยู่ในบล็อกคำสั่ง forever นี้จะทำงานแบบวนซ้ำตลอดเวลา โดยโปรแกรมเขียนขึ้นจะแสดงศูนย์กับหนึ่งเห็นไหมครับอ่ะตรงนี้ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ อ่า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ อ่าเมื่อสังเกตส่วนที่แสดงผลพบว่าแสดงเลขศูนย์กับเลขหนึ่งสลับกันไปมาอ่า แสดงอยู่นะจากนั้นนักเรียนเขียนโปรแกรมแสดงเลขศูนย์ถึงเก้าและวนซ้ำไปเรื่อยๆดังภาพอ่ะ ทำไงก็ให้เราลากตรงนี้มา อ่าสาม ปึ๊บ อ่ะ ถ้า เราทำงี้เราคลิกขวาดูไปเลย ดู เพื่อความไวนะครับดู duplicate ก็คือคลิกขวาเลือกอันบนนะครับ มันคือการ copy นะครับมันคือการ copy อ่ะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อ่ะเลขสอง แปดและ เก้าอ่ะครูหยกเปลี่ยนแปดและ เก้าอ่ะเมื่อเสร็จแล้วนะครับเป็นในรูปอย่างรูปตัวอย่างเลยใช่ไหมครับอ่าแล้วสังเกต หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า อ้าวเมื่อเสร็จเรียบร้อยนะครับนี่แบบบันทึกการเขียนโปรแกรมแบบวนซ้ำอย่างง่ายนะครับอ่ะเดี๋ยวครูหยกสลับไป PowerPoint ปั๊บ อันนี้นี่เว็บไซต์ที่เราจะเข้าก็คือ ตัวนี้เห็นไหมครูหยกเขียนไว้แล้วเดี๋ยวเผื่อใครดูตรงนั้นไม่ทันนะครับ makecode dot microbit dot org อ่าตรงนี้ครับหน้าที่ห้าสิบหกตรงนี้ แบบบันทึกการเขียนโปรแกรมแบบวนซ้ำนะครับซึ่งนักเรียน ก็สามารถตรงนี้นะตรงนี้นักเรียนไม่ต้องทำในหนังสือนะ ไม่ต้องทำในหนังสือให้เรามาทำที่ตรงนี้อ่า นักเรียนจะเขียนเว็บไซต์ข้างล่างก็ได้ หรือสแกนตรงนี้ก็ได้นะครับ ให้เลือกทำอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับสำหรับหน้าที่ ห้าสิบหก แล้วเราก็เลือกใส่ชื่อนักเรียน นามสกุลอะไรพวกนี้ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ทำตรงนี้ให้เสร็จ ครั้งเดียวพอนะ ไม่ต้องส่งหลายรอบนะอ่ะจากนั้น เมื่อทำเสร็จแล้ว เรามาดูกันต่อ หน้าที่ ห้าสิบเจ็ด นะครับ หน้า ห้าสิบเจ็ด นักเรียนเขียนโปรแกรมโดยใช้เว็บไซต์ เอช ที ที พี เอส โค้ด ดอท โอ อาร์ จี โดยปฏิบัติตามขั้นตอน จากนั้นบันทึกลงแบบบันทึกเขียนเครื่องหมายถูกลงในช่องว่าง เหมือนกันครับ อันนี้ก็ให้ทำแบบเมื่อสักครู่นะครับอ่ะ สองจุดหนึ่ง นักเรียนเปิดเว็บไซต์ โค้ด ดอท โอ อาร์ จี นี่ เปิดเว็บไซต์ตรงนี้ เดี๋ยวครูหยกทำตามเลยนะครับ อ้าว เมื่อตรงนี้เสร็จแล้ว เราก็เข้าใหม่ เอช ที ที พี เอส นะครับ S colon C O D E dot O R G enter ปั๊บ เมื่อ enter แล้วเห็นไหมครับ เราเลือกภาษาไทยกดส่งไป เลือกภาษาไทยนะ อ่ะ สงสัย ตรงนี้เขาบอกว่าไงต่อ เลือกหมวดนักเรียน แล้วเลือกคอร์สสาม หมวดนักเรียนเห็นไหมครับ ที่เป็นรูปผึ้งนักเรียน อ้าว จากนั้นให้ไปเลือกที่คำว่าคอร์สสามนะครับ คอร์สสามนี่ ข้อสาม ที่เป็นรูปซอมบี้นะครับ อายุตั้งแต่ แปดถึงสิบแปด ปี คลิกหนึ่งที อ่า เมื่อนักเรียนคลิกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อ้าว เขาบอกว่า สองจุดสาม เลือกหัวข้อที่แปดครับ เลือกหัวข้อที่แปด นี่ เขาวงกตเงื่อนไขนะครับ แล้วคลิกเมาส์เลือกบทเรียนลำดับที่หนึ่ง ไหนออกคลิกไป อ่ะ ตรงนี้เห็นไหมครับ ขั้นตอนนี้บทเรียนจะ คิดอัลกอริทึมเพื่อเขียนโปรแกรมตัวละครซอมบี้เดินทางหาดอกทานตะวัน แล้วนำบล็อก การทำซ้ำไปข้างหน้ามาวางดังภาพ ไหนดูซิ อ่าเขาบอกว่าใช้บล็อกทำซ้ำจนกว่า แล้วพาเจ้าซอมบี้ไปยังดอกทานตะวัน นี่ทำซ้ำจนกว่า อ๋อ เอาตรงนี้มาครอบ เอาไว้ตรงนี้เห็นไหมครับ แล้วไงต่อให้ไปข้างหน้านั่นเอง อ่า เหมือนรูปเลยไหม เหมือนนะ อ่ะ กดเริ่มเลย ปุ๊บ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  อ้าว เรียบร้อย เมื่อเราทำเสร็จเรียบร้อยนะครับ มันจะขึ้นนี้คือผ่านนะครับ แสดงโค้ด เวลาเราเขียนโค้ดโปรแกรมสำหรับการเรียนรู้ในอนาคต อันนี้คือโค้ดภาษา Java นะครับ ภาษา Java เราสามารถเขียนตรงนี้ มาในโปรแกรมก็ได้หรือจะวางแบบบล็อกกี้ก็ได้นะครับจากนั้นกดไปต่อเห็นไหมครับ นักเรียนก็ เรียนทำแบบแบบฝึกหัดตรงเนี้ยจนถึง ข้อที่อะไรเนี่ย ข้อที่สิบสองนะครับตอบคำถามเนาะ อ่ะ อันนี้เดี๋ยวพี่ยกขอเล่นให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ มีซอมบี้ จะมาหาดอกทานตะวันทำไงก็ทำซ้ำจนกว่า และเดินไปข้างหน้าอย่างเดียวเพราะว่าจะไปหา ดอกไม้พวกนี้ อาจจะตายได้นะครับอ่ะเริ่ม อ้าวเดี๋ยวครูยกเล่น ให้ดูถึงข้อที่สามแล้วกันพอนะ อ่าพอตรงนี้ปุ๊บบิลก็จะบอกว่ามันคืออะไรยังไงนะครับ เราผ่านตรงนี้ไปเลยก็ได้นะอ้าว ตรงนี้ถ้าเราเล่นไปเลยจะเป็นไงกดเริ่มปั๊บ ไปได้ไหมไม่ได้เพราะอะไร อ่าเรามาดูกันนะครับทำไมถึงไม่ได้ เอ๊ะ เขาบอกว่าทำซ้ำจนกว่า หนึ่งไปข้างหน้าถ้ามีเส้น ทางไปทางซ้าย ทำต่ออ๋อถ้ามีเส้นไปทางซ้ายก็ให้ไปข้างหน้าต่ออีกสิครับนี่แค่นี้แหละเริ่ม อ้าวไม่ได้แล้วต้องทำไง ให้หันซ้าย อ่ะ นี่ครับเอาใหม่ ปั๊บ อ่าแปลว่าผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะ เมื่อนักเรียนทำตรงนี้ผ่านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นักเรียนก็กลับไปดู หน้าที่ห้าสิบแปดต่อนะ ห้าสิบแปดข้างล่างตรงนี้เหมือนเดิม นักเรียนไม่ต้องทำในหนังสือก็ได้ตรงนี้ไม่ต้องทำในหนังสือก็ได้นะ ให้ทำในไหนให้ทำใน นี้ สแกน คิว อาร์ Code หรือพิมพ์ ยู อาร์ แอล ข้างล่างในมือถือของนักเรียนหรือในคอมก็ได้นะเหมือนกันทั้งคู่นะ อ่ะเมื่อทำเสร็จแล้วกดส่งเรียบร้อยเรามาเปิดหน้าที่ห้าสิบเก้ากันต่อเลยใครยังทำไม่เสร็จก็ พอสไว้นะให้เวลาหนึ่งนาที นะไม่ยากไม่ยากไม่ยาก อ่ะ อ่ะในตอนต่อไปนะครับตอนที่สามอันนี้ตอนที่สามการตรวจสอบข้อผิดพลาดของโปรแกรมอ่ะ โดยเนื้อหานะครับในการเขียนโปรแกรมนะครับบางครั้งอาจจะมีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นได้ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นจากการเขียนลำดับขั้นตอนการประมวลผลผิด เรียงลำดับของคำสั่งผิดเมื่อพบว่าผลการทำงานของโปรแกรมผิดพลาดหรือเกิดข้อสงสัยว่าโปรแกรมทำงานถูกต้องหรือไม่อาจทำโดยการตรวจสอบผลลัพธ์ของการทำงานทีละขั้นตอนนั่นเองนะครับดังตัวอย่างนะครับการเขียนโปรแกรมให้ผึ้งเดินไปเก็บน้ำหวานและผลผลิตน้ำผึ้ง นักเรียนต้องการเขียนโปรแกรมให้ผึ้งเดินไปเก็บน้ำหวานและผลิตน้ำผึ้งโดยทำงานแบบวนซ้ำแต่โปรแกรมทำงานผิดพลาดนะครับนักเรียนต้องหาข้อผิดพลาดโดยการตรวจสอบการทำงานทีละคำสั่งหรือตรวจสอบ จากอัลกอริทึมทีละขั้นตอน ดังนี้เห็นไหม อ่ะดูจากรูปภาพผึ้ง หนึ่งคืออะไร ไปหาดอกไม้หนึ่งครั้ง เมื่อเดินไปข้างหน้าเสร็จปั๊บ ทำไงต่อเก็บน้ำหวาน อ่าเดินไปข้างหน้าหนึ่งครั้งเก็บน้ำหวานเดินไปข้างหน้าหนึ่งครั้งเก็บน้ำหวานทำ สามครั้งนะครับจากนั้น เดินไปข้างหน้าอีกที ผลิตน้ำผึ้ง เดินไปข้างหน้าอีกทีผลิตน้ำผึ้งและเดินไปข้างหน้าอีกทีผลิตน้ำผึ้งนะครับพิจารณาดูนะครับว่ามันผิดพลาดตรงไหนถ้าพิจารณาคำสั่งต่างๆจะพบว่าคำสั่งทำซ้ำสี่ครั้งอ่าดูจากรูปภาพด้านขวานะ เป็นการทำงานที่ผิดพลาดจึงต้องแก้คำแก้ไขคำสั่งจากสี่เป็นเลขสามทั้งสองคำสั่งจะทำให้การเดินของผึ้งถูกต้องนะครับการแก้ไขข้อผิดพลาดของโปรแกรมเป็นทักษะที่นักเรียนต้องฝึกฝนนะ ถ้าเราแก้ไขปัญหาของผู้อื่นหรือฝึกตรวจสอบการหาข้อผิดพลาดของโปรแกรมผู้อื่นจะช่วยพัฒนาทักษะในการแก้เหตุผลได้อย่างดีนะครับอ่ะ เรามาเปิดหนังสือที่หน้าหกสิบกันดีกว่า หนังสือหน้าที่หกสิบเป็นไง นักเรียนตรวจสอบข้อผิดพลาดของโปรแกรมต่อไปนี้ถ้าทำคำสั่งถูกต้องให้ขีดเขียน เครื่องหมายถูกนะครับ อ่าดูเห็นไหมมันจะมีคำสั่งว่าตรงไหนถูกตรงไหนผิดนะอ่า เมื่อเรียกใช้งานอันนี้ยังไม่มีขีดอะไรใช่ไหมครับทำซ้ำสามครั้ง ถูกหรือผิดอันนี้นักเรียนก็อยู่ด้านซ้ายนะก็ใส่เครื่องหมายไปเลยอ่าสำหรับการบ้านอันนี้การบ้านหน้านี้นะเมื่อเขียนเสร็จแล้วให้ถ่ายรูปตรงนี้ ถ่ายส่งมาที่กลุ่มไลน์นะครับถ่ายส่งมาที่กลุ่มไลน์ นะ ถ่ายมาส่งมาที่กลุ่มไลน์นะครับอ่าเมื่อถ่ายมาส่งที่กลุ่มไลน์เสร็จปั๊บ ทำตรงนี้ให้เสร็จเรียบร้อยนะถ่ายกลุ่มไลน์ แล้วมาดูที่หน้าหกสิบเอ็ดอีกหนึ่งครั้งอ่ะเดี๋ยวนะ รอบนี้ เราจะเรียนกันถึงหน้าที่หกสิบ สามนะครับอ่ะ เมื่อ เมื่อสักครู่หน้าหน้าหกสิบส่งทางกลุ่มไลน์นะ อ่ะ หน้าหกสิบ เอ็ด นักเรียนฝึกหาข้อผิดพลาดของโปรแกรมโดยปฏิบัติตามขั้นตอนจากนั้นบันทึกผลลงในแบบบันทึกโดยเขียนเครื่องหมายถูกลงในช่องว่างอ่ะทำเหมือนเมื่อสักครู่เลยอันนี้เดี๋ยวทำในโปรแกรมนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อ สองจุดหนึ่ง เข้าเว็บไซต์ โค้ด ดอท ออร์ จี เลือกบทนักเรียนและคอร์สสามนะครับอ่ะ กลับไปตรงนี้ ขอคุยยกปิดตรงนี้ก่อนนะ นักเรียนคอร์สสามอ้าว อ่ะเลือกข้อสามแล้วทำไงต่อ เขาบอกว่าให้เลือกบทเรียนที่สิบสี่เรื่องผึ้งการ debug ไหน นี่สิบสี่ผึ้งการ debug นะครับ จากนั้นคลิกเมาส์ที่เลขหนึ่งนั่นเอง อ่ะ อันนี้เขาจะบอกว่า debug with the bee อ่ะแล้วก็กดผ่านไปเลยก็ได้นะครับ ถ้าไม่อยากฟัง อ่ะ เรามาเปิดหนังสือที่หน้าหกสิบสองกันต่อ เขาบอกว่าไง โปรแกรมจะแสดงโจทย์โดยผึ้งต้องเดินทางไปเก็บน้ำหวานนั่นเอง และผลิตน้ำผึ้งในตำแหน่งที่กำหนด และโปรแกรมเขียนไว้ผิดพลาดดังภาพเห็นไหมครับ อ่าคำสั่งเนี้ยผิด เขาบอกว่าผิดคืออะไร อ่า สองจุดสี่ สามารถตรวจสอบข้อผิดพลาดของโปรแกรมทีละคำสั่งโดยคลิกเมาส์ เป็นขั้นตอนทีละคำสั่งดังภาพ อ่ะกดครั้งที่หนึ่ง อ่าเดินไปข้างหน้า อ่ากดอีกครั้ง อ่าเดินไปข้างหน้า กดอีกครั้ง เก็บน้ำหวานถูกต้อง เดินไปข้างหน้า เดินไปข้างหน้า อ้าว มีอะไรผิดพลาด ตรงนี้ไง เห็นไหม เราก็เอาตรงนี้ออก แล้วเอาตรงนี้ เอาตรงนี้ออกลบไปเลย เอาใหม่ตั้งค่าใหม่ อ่า ไปข้างหน้า ไปข้างหน้า เก็บน้ำหวาน ไปข้างหน้า อ้าว เอ๊ะ มันผิดตรงไหนเนาะ อ่ะ เรามาดู สิ่งที่จะถูกต้องนะครับ อ่า ตั้งค่าใหม่ นี่ เราก็ต้องไปข้างหน้าใช่ไหม ตรงเนี้ย ไม่ใช่เก็บน้ำหวาน เขาเก็บน้ำ อ่ะ ผลิตน้ำผึ้ง อ่ะ ดูอีกรอบ เดิน อ่ะ เดิน เก็บน้ำหวาน เดิน เดิน ผลิตน้ำผึ้งนั่นเอง อ้าว แปลว่าตอนนี้ทำถูกแล้วนะครับ นี่คือคำสั่งของ อ่า ภาษา Java นะ แล้วกดไปต่อ ไม่น่าจะยากนะครับนักเรียน อ่า เห็นไหม ตอนนี้เราก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว อ่ะ ข้อที่สองตรงนี้ อ่ะ เดี๋ยวครูหยกทำให้ดูนะครับ จากโปรแกรมนี้ อ่ะ เป็นขั้นเป็นตอนนะ ไปข้างหน้าปั๊บ เดินไปข้างหน้า เก็บน้ำหวานถูกต้อง ไปข้างหน้า หันขวาถูกต้อง อ้าว หันขวา แล้วเขาเก็บน้ำหวานเลยเห็นไหม เก็บน้ำหวานเลยไม่ใช่ มันต้องไปข้างหน้า แล้วก็เก็บน้ำหวาน จากนั้นไปข้างหน้า อ่า เรามาดู ใช่ไหม อ่า ไปข้างหน้า หันขวา ไปข้างหน้า เก็บน้ำหวาน ไปข้างหน้า ผลิตน้ำผึ้งครั้งที่หนึ่ง ผลิตน้ำผึ้งครั้งที่สอง อ่า เป็นอันเสร็จนะครับ เมื่อนักเรียนทำถึงหน้าสุดท้ายแล้ว ทำถึงตรงนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับ อ่า แล้วสิ่งที่นักเรียนต้องทำก็คือ นี่ ตัวเดียวกันเลย หน้าที่หกสิบสามนะครับให้นักเรียนทำลงในแบบฟอร์มนี้นะครับ สแกน คิว อาร์ Code แล้วก็ทำมานะ โอเคสรุปการบ้านนะครับสรุปการบ้าน สรุปการบ้านคืออะไร นี่การบ้านหน้าที่ เดี๋ยวดูนะหน้าที่การบ้านมี ที่ทำในแบบแบบ แบบฟอร์มนะมีหน้าห้าสิบหก หน้าห้าสิบหก ห้าสิบแปดและหกสิบสามนะครับที่ทำในแบบฟอร์มนะครับ ส่วนหน้าที่หกสิบถ่ายรูปส่งมาทางกลุ่มไลน์นี้นะ สำหรับนักเรียนบางคนอยู่ในกลุ่มไลน์แล้วก็ส่งมาต่อเลยนะครับกลุ่มไลน์นี้ อ้าว ในสัปดาห์นี้ ก็จบกันเพียงเท่านี้นะครับสำหรับ สองตัวอย่างนะเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเดี๋ยวครูยกจะมาเฉลย เฉลยหน้าที่หน้าที่อะไรหน้าที่หกสิบนะครับสัปดาห์หน้าสำหรับสัปดาห์นี้สวัสดีครับ